ครับเวทีมวยปอพงสว่างเทศน,นาคานะครับจังหวัดอุตรดิตฐ์ศึกปอพงสว่างบวกเทศน,นาคาครับสุขที่ี่25พฤศจิกายนครับสุขสิ้นเดือนแล้วครับสุขร์25พฤศจิกายนผู้มวยนี่แหละบอกออเดอร์ไปก่อนครับ คู่รองทรงโปรดเพชรนาคาเจอกับบุญทองป๋องเซเว่นฟาร์มคู่เอกคูตะวันเพชรนาคาเจอกับจอมโหดสิงโลตาลี่มวยชก5้าโมงโอุย้ยมวยชก5้าโมงเย็นครับอุตรดิต์โดยจดตุครับ25พฤศจิกาย,ยนนี้ครับเริ่มยกที่สามานะครับเริ่มจะเดินออกอาวุธแลกกันเจ็บๆแล้วนะครับแสนเพชรนี่เปิดเกมเลยนะครับมีเตเะเตขาต่อยหมัดเพชรมงคลก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกัน ดูว่าลีลาการยกคู่นี้นี่ขายกันนะครับเตะขาต่อยมัดใครจะพลาดก่อนกันแสนเพชรขยับเข้าไปแทงซ้ายสวยครับดอกนี้เอาติดไปเรื่อยเอ้าเพชรมงคลมามามาลุนแสนเพชรแสนเพชรแดงเงินเอ้าขวาไปลงดานไปทีเด้งเอ้ายอกไปเรื่อยนะครับเพชรมงคลซ้ายมามันต้องอย่างนั้นกุญแจจอาอฟันไป อย่ารั้งโรนี่มวยขึ้นเวทีนี่ถ้าเราไม่ทำเขาเาก็ทำเรานะเอา้าแสนเพชรไล่ทะยับเอ้าถีบไปเพชรมงคลซ้ายไปต่อยหนึ่งสองสามเอา้าสามหมัดม,มาโอ้โหนี่ครับมาหมวยหมันสนั่นเมืองนี่ครับมาสนั่นจริงๆครับแต่ละแข้งแต่ละหมัดนี่โอ้ยมาเจาะล่างลงไปได้ผลด้วยครับลุกขึ้นมาว่ากันต่อมาชกในเจมตั้งรับนะครับโอ้เพชรมงคลมีแข้งซ้ายหน้านี่สกัดเอาไว้แรงๆหลายดอก เกี่ยวได้โอ้เจาะยางเอาอยาสาดุ้งให้เห็นนะครับแสนเพชรเริ่มจะเร่งเกมเริ่มจะเบียดติดแล้วนะครับขยับเข้าไปหูทอกหรือเพชรมงคลน,นี่ยาฉีดนี่สี่หมื่นบาทนะครับไม,ม้แรกอา้าแสนเพชรไล่แนละ้วขยับไปเรื่อยนะครับตำราต่อยท้องก่อนแลแ้วเตะขาอา้าเพชรมงคลซ้ายมาอา้าเริ่มดูเดืเือโอ้คุกซ้ายแต่ลำตัวามามา ดวลเลยแสนเพชรเข้ามาแสนเพชรขยับมาสีน้าแววตาเอาเรื่องเอาปุ๊บปั๊บปัป๊บมายางยางเาพชรมงคลขยับเอาออกข้างไปนิดนึงแสนเพชรเข้าใกล้ขวาไปขวามามันต้องอย่างนั้นซ้ายไปขาล่างเอ้าโยกถีบไปทีนึง,นงเพชรมงคลเอ้าถีบบาัทารลูกนราไปทีเอ้าโอ้โหนี่ครับร้องคู่เอกของดีจริงๆครับปาดูทรงมวยอาวุธนี่แม่ใกล้เคียงกันเลยครับ มาเน้นบนเดี๋ยวเน้นล่างมาหลอกล่างพะวงบนโอ้โหตอนนี้ไม่รู้จะยังไงน,นครับเบลีเรียว่าโชกันใกล้ๆเลยนะครับความเก,ก่ากระดูกมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับมวยคู่นี้อยู่ที่ใครจะพลาดก่อนนะครับเพราะอาวุธนั้นแรงด้วยกันแสงเพชรก็เปิดเกมตลอดเบียดเข้าไปขยับเข้าไปดูเพชรมงคลขยับขยับนะครับแล้วก็มีสายหน้านี่ถือว่าทํางานได้ดีอ๋อ เชื่อว่ายกที่4เป็นต้นไปนี่เกมนี้น่าจะเราใจมากกว่านี้แน่นะครับพักกันก็คู่ครับคําคืนวันนี้ของรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองเราวันนี้ต้องขอบคุณครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จังังสินป์งวง34มครับมีหนุ่มบสคุณนภเดชวัชิว,วัตนะวงศ์ดูแลบริหารงานอยู่ขอบคุณสาสกุลยิมครับ ตล,ลาดกลางและสวายลำลูกุกาครอง4โดยคุณหนึ่งชัดไทยสาสกุลยอดมวยไทยแล้วก็ยอดแชมป์เป็นโลกครับขอบคุณมวยเด็ด789พองสวนฟูรีสอทร้านอาหารหอมฟุง้งกุ้งเผาทอกออฟเดอะทาวออน์โอแก r นเซอร์หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุมเมศสุสัตตบงกตขอขอบพระคุณครับมาแล้วครับเริ่มกันนายกที่4โอ้โหเดินขยับเข้าหาเลยเพชรมงคลมีต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็มีแข้งขวา แสนเพชรก็มีลูกทิบสกัดเอาไว้นะครับแล้วก็มีแข้งตอบโต้คืนเหมือนกันชกกันใกล้ๆเลยนะครับแลกกันบบดัดไครดีใครอยู่แบบนี้นะครับมวยมันฟัน,น,นเหนืองของเราเดี๋ยวก็รู้นะครับโอกาสไม่ครบห้ยกนี่ก็มีให้เห็นแล้วครับอ้าวแสนเพชรขยับไปเรื่อยนะครับฟันไปเฮเป็นมงคลมันต้องจอ่างาน,นฟันฟันฟันเอ้าแพ้มา สีหน้าเวลตาไม่ยีราเดินแสนเพชรเอาซ้ายไปเอ้าเพิ่มพงขยับเกมนิดนึงเอ้าหยับอีกแสนเพชรเอ้าเพิ่มคนมาต่อยทูงฟันปลายแทงเอ้าแสนเพชรเอ้าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครดีใค่อยู่แล้วเอายกนี้ยกสี่ต้องลุ้นเอ้าตีไหมตีไหมเอ้าแสนเพชรเอ้าตีไปทีนึงกบการรันโม่เอ้าฟันอีกดอกนึงยังไม่แตกเอ้ามัดมาแสนเพชร กับโมโหหมาติดศอกมาด้วยติดศอกมาด้วยหมาไม่ได้เดี๋ยวเสียโฉมเดี๋ยวชกเสร็จต้องไปลอยกระทงกับแฟนมาตอนนี้โอ้ยหัหกลงไปเลยครับเพชรมงคลนี่แหละครับเริ่มจากงัดความเก่าออกมานะครับเพชรมงคลหรือผู้ทอกนะครับเดินขยับไม่มีตกใจเลยครับเอาแลกกันสนุกเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนมาดูวงไหนดูจังหวะการกล้ำาลน โอ้โหไล่แขนงตีนี่ถือว่าวงไหนยังคู่ขี้สูสีกันเลือกเกินนะครับมวยคู่นี้ดูแล้วสถานการณ์นี่น่าจะถึงชิงดำแน่ๆครับไฟแดงแสนเพชรเอาดูไม่ใช่ทีนึงเป็นมงคลกระชากมานี่นะครับมวยมันสนานเมืองนี่มันต้องสนานอย่างเอา้าเทยยังไม่รอปีน้ำเมินเพ็รมงคลตีได้เอ้าแสนเพชรเข้าใกล้อีกสีหน้าแววตาเอาเรื่องแล้วซ้ายไป ต่อยหนึ่งสองในขวางขวางขวางเอ้าขวางแล้วแทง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 รำอะไรนันลูกกลางแก่แย่โอ้โหนี่ครับมาขยับเดินเข้าไปเปิดเกมก่อนครับไฟแดงแสนเพชรแดูครับแมรอบวกรอโตอยู่นี่ครับเพชรมงคลวงแหนกระชากาไปโอ้โหโอ้โห เนี่าวงในนี่จังหวะการไล่แขนนะครับแล้วก็แทงเข่าสู้สวยแสนเพชรก็ไม่สนชนอย่างเดียวแล้วนะครับเบียดเข้าไปโอ้เพชรมงคลมีทั้งดักแทงแล้วก็มีแข้ง มีศอกก็ลับนี่นะครับศอกเหมือนกันแสนเพชรไม่กลัวโอ้โหโชกกันเบียดจริงๆนลครับคู่นี้อ้าวมันต้องต่อยกันอย่างนี้ที่อ้าวซ้ายไปเพชรมงคลเอาหมดยกหมดยก,ยกเหนียวมาต่อเดี๋ยวว่าถือว่าเกมนี้ใกล้เคียงกันเหลือเกินแลวครับมาดูยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี้ชิงดำครับอ้าวผมการอนุก,กลางนะครับอ้าวให้ชกตอ่อเหลือสามนาทีสุดท้ายโหวตบรนษัทนเนนมืองนะครับอ้าวเดินแล้วนะครับเพชรมงคลอ้าวเพชรมงคลมา เดินไล่แสนเพชรมีทีบยันไวเอาขอขออมัดไปสองมัดนายนายดันมาดันมายังเอา้าแสนเพชรเกี่ยวไวโอ้โห,โห,โหนี่ครับเ้าเดี๋ยวต้องดูครับมาได้กันมาผัดกันได้โอ้โหตอนนี้โอ้โกระปั้นมาแต่ว่าบวกคืนเหมือนกันครับ โอ้โหนี่นะครับเปิดเกมต่อยท้องต่นหน้ปนปาปล้ำในหนูเบียดกันไปเอาโอ้โหวงในเรียกว,ว่าวงในนี่คู่ขี้นะบิดเข้าไปนี่นะครับมีมาดตาเอาเริ่มจากเร่งเกมแล้วนะครับเพชรมงคลโอ้โหต่อยไม่ยย้งเลยเพชรมงคลนะอาบวยไทยมันต้องอย่างนี้นี่จะได้เชียร์กันเต็มเดียดเต็มที่แสงเพชรแดงน้ำเงินเพชรมงคลนะาะแม่ไม่ต้องถอยนะอย่าถอยนะ ขอเดียเสียรางวัลเอ้าเมันโกลนขยับาซ้ายไปแม่แสนเพชรอย่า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 ลังเลไม่ได้นะครับแดงแสนเอาเพชรปม,มาคนเตะไปดิโอ้ลูกนี้มีเฮมีเฮแล้วกินเปล่าเลยนะครับโอ้ดีครับาสุดยอดเลยครับมวยเก่งมวยประสบการณ์สูงนี่ครับ มาเคลียร์ล่างแล้วก็เบิ้ลขึ้นไปแต่ว่า,านี่ครับแหมออกอาการว่าแบบไม่เป็นไรไม่ยี่ระครับโอ้โหดูครับอาการมวยเอาละครับยอดเยี่ยมเลยครับเ,เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับไข่จะหลุดจะหลวมเพชรคนเยบเข้าไปโอ้โหแข้งขวาสวยนะครับแสนเพชรกับไปซ้ายโต้คืนเหมือนกันเกมการชกนี่ถือว่าเบียดกันจริงๆนะครับดูนะครับว่าอีกหนึ่งนาทีที่เหลือครับเา้า เป็น,นมงคลแหมถือว่าพอใจผายมือผายมืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอา้าวยกมาทําได้ทำที่ทำได้ทำเอาวายอย่างติดแสนเพชรไม่เข้านะครับเอาผายมือเหมือนกันนี่แหละครับผูน้นี้โอ้โหต้องมาชิงกันปลายยกแล้วทั้งแสนเพชรแดงนนเมิเนเพชรมงคลน,นะครับโอ้โหต่อยอัดกันมานี่อุตลุดเลยทีเดียวเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีนะครับครับโอ้โหอัดจะต้องดูครับมาหารู้แพ้รชนะกันแข่งสุดท้ายหรือปลา อันนี้ครับมาขยับขยับหลอกกันขยับหลอกกันอยู่โอ้โหมายังไงครับโอ้โหเกมนี้ถือว่าสนุกครับยกสุดท้ายนี่เพชรมงคลออกมาเดินขยับเข้าหานี่ครับแล้วก็ทําผลงานได้ดีเหมือนกันแสนเพชรก็มีโต้นะครับจัดตั้งรับมากไปนิดนึงก็ตามครับเอาปลาโยกตลอดครับเอาปลายกเลยนะครับายแดงแสนเพชรนะครับเกียิทองยศน้ำเงินเพชรมงคลนะครับสมคลการช่างเอา มาดูกรรมการจะออกใครนะครับแมานี่แหละครับทุพยูนะครับมวยมันสนันเมือนทุกวันอังคารให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวอา้าวหนุ่มโบ๊ทนะทัดเดชนะครับในเรื่องคู่มวยประกอบให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดนี่อา้าวปลายยกปล่ยโยกใกล้จะหมดยกมิกซิตเดียวจิตเดียวจิตเดียวอา้าวหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักคู่เดียวนะครับกำลการพูห้ฮับนเวทีอันรุกกลางนี่